บอส
อืม
มีอะไรจะถาม เนี่ย
ว้ามา
หนูไปเจอมาจระบีอ่ะทำไมมัน
วันนี้ใจว่าไปเจอมาเลย
ใช่ทำไมมันมีจระบีสองอันนะ
ว่า เอา
มันใช้อันเดียวทั้ง
คนละอย่างกัน มันไม่ได้ที่ไหนหรอ
ใช้อันเดียวทั้งรอกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยมันมีของอันหนึ่งเอาไว้ทำให้เฟืองนี่หมุนเนียนอีกอันหนึ่งทำให้เบรกหนัก
อ๋อเนี่ยนะ
ตัวอันเนี่ยของเฟือง
อ๋อ
เขาทาบนเฟืองเลยทุกอย่างที่มีการเสียดสี
อืม
โดยที่ไม่ผ่านลูกปืน
ส่วนอันนี้ของเบรก
ส่วนอันนี้เป็นสีขาว
มันแน่น อ๋อเนื้อสีขาว
มันไม่ได้เบอร์เนี่ยเบอร์ดู
อ๋อนี่ไงได้
เนี่ยมันจะทำให้เบรกหนักขึ้นว่า
อ๋อนี่ไง
ถอดขึ้นมาถอดขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยทาบนแผ่นผ้าเบรกเลย
อืม
ทาบนผ้าเบรกไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้ารอกสปริน เบรก ของรอกหยดน้ำเป็นแผ่นคาร์บอนหรือเป็นอะไรอะปากเกนเป็นกระดาษเป็นผ้า
อืม
ทาไปเลยแล้วมันจะได้พลังเบรกเพิ่มขึ้นมา
บอส
อย่าง
แล้วถ้าสมมติว่าเอาอันเนี้ยไปทากับไอตัวผ้าเบรกอ่ะ มันจะพังปะ
ไม่ได้เลยมามันก็ลื่นเนี่ย
แต่ไม่พัง
เบรกมันไม่อยู่มันไม่พังหรอกแต่มันเบรกไม่อยู่
อ๋อ
ดูสังเกตดูเลยสีเหลืองๆเนี่ยเขียนว่าจาระบีเฟือง
อืมอืม อืมอืม
ทำให้ เฟืองที่ถูกกัดกร่อนไปอ่ะมันมีตัวนี้เข้าไปเสริมข้างในเวลาหมุนน่ะ มันก็เหมือนว่าจะดู smooth อะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เพราะการเบรกมันสีกันไง
แพงไหมเฮียกระปุกอย่างเงี้ย
150 บาท
กระปุกละ150
ใช่
อืม
ตัวนี้เนี่ยเพิ่มพลังเบรกให้เห็น แน่นอนมาให้เห็นแน่นอน 30-50% เบรกดีขึ้นแน่
อืม อืม
ก็เลยมีสองประเภทจาระบี
อืมเข้าใจแล้ว บอสแล้วได้จักรยานหนูอะมันใช้อันไหน
มีบ้าผมก็ยัง
ก็นี่ไงถ้างั้นก็ใช้อันนี้ได้ดิ
ใช่เขาจักรยานเขาก็มีเขาดิ
เอาเหรอ
มันมีอะไรเธอ